กิจกรรมเด่นประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ของ สกร. ระดับอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง สกร. ระดับอำเภอแม่ทะ ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวกาญจนภัทร ทวีกิติกร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ทะ ได้มอบหมายให้ครูและนักศึกษาเข้าร่วมประกวดนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่ตอบสนองภาวะ climate change นั้น ทำให้ สกร. ระดับอำเภอแม่ทะได้เป็นตัวแทนการแข่งขันนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในระดับประเทศ และในการนี้ได้รับรางวัลชมเชยในระดับประเทศเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ และในวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ได้นำนักศึกษานำเสนอโครงงานเครื่องกรอด้ายด้วยเทคโนโลยีพลังงานโซลาร์เซลล์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดลำปาง ได้รับรางวัลชมเชยระดับพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
2 วันเนาะ 2 วันจะได้ เวลาใจ๊ตั๋วนี้มาแล้วนี่ 7 ชั่วโมง ย่นเวลามันจะนัก แล้วก็บ่มีปวดแขนเลย
แล้วก็ดีก่อเจ้า
ดีมาก ดีมาก
ช่วยได้เยอะก่อคะ
ช่วยได้เยอะเลย
ช่วยได้เยอะเลยเนาะ ลดเวลาในก๋านกอด้ายแหมเนาะ
กอด้าย
แล้วก็อีกอย่างนึ่งประหยัดสตางค์แหมเนาะ
ประหยัดสตางค์ไป
เพราะว่า
ผลลัพธ์จากการประเมินความพึงพอใจจากกลุ่มทอผ้าลายสายฝนพบว่าผู้ใช้มีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพของเครื่องกรอด้ายเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ในการใช้งานจริง โดยเครื่องกรอด้ายเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์นี้จะช่วยให้กลุ่มทอผ้าสามารถผลิตด้ายได้เอง โดยใช้พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดต้นทุนด้านพลังงานไฟฟ้า และการใช้แรงคน สร้างจิตสำนึกในการใช้พลังงาน และเป็นแบบอย่างของการพัฒนานวัตกรรมท้องถิ่นที่ยั่งยืนต่อไป